โอเคนะครับผ่านไปสองวันนะครับแม่บอกว่าข้าวแห้งแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะขึ้นยุ้งทีนี้เราจะมาดูเฉลยกันแล้วกันนะครับว่ายี่สิบกิโลที่เราได้ชั่งไปวันนั้นนะครับยี่สิบกิโลผมก็ได้ใช้ พี วี ซี ล็อกไว้อยู่ว่าพื้นที่ตรงนี้คือข้าวยี่สิบกิโลวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ข้าวยี่สิบกิโลที่เราได้ตากแล้วก็แห้งเรียบร้อยแล้วจะเหลือกี่กิโลผลลัพธ์จะเป็น อย่างไรนะครับโอเคเดี๋ยวช่วงนี้ผมคงจะต้อง เช็ครอบแรกก่อนนะครับว่า มันจะเหลือเท่าไหร่ยังไงโดยการที่จะใส่เหมือนเดิมครับใส่ถังขาวถังขาวนี้จะ หนักอยู่ที่เก้าขีดนะครับ เห็นไหมครับเก้าขีดนะนะครับเก้าขีด นะครับแล้วก็ตาชั่งนี้จะเลทมานิดนึงนะครับประมาณสักเกือบจะหนึ่งขีดโดยประมาณนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงแรกคงจะต้องใส่ถังก่อนว่าหนึ่งถังนี้จะประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวกรอกข้าวก่อนนะครับ โอเคนะครับสิบกิโลแรกชั่งขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานถ้า ชั่งดูเนี่ย สิบกิโลก็หมายถึงว่าข้าวข้าวอยู่ที่แบบว่าถ้าในกรณีที่แบบว่าชั่งสิบเอ็ดกิโลแบบนี้ข้าวจะ ไม่ใช่ คือจะไม่ได้เต็มแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่ ระดับประมาณนี้แต่ตอนนี้คือ พยายามที่จะชั่งให้มันได้สิบกิโลนะครับแต่ตามที่เห็นคือ ข้าวแห้งนะครับข้าวแห้งเราก็จะใส่ในปริมาณที่เพิ่มขึ้น เห็นไหมครับนี่ครับอันนี้คือสิบกิโลนะครับสิบกิโลแรกจะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับแล้วจะเทใส่กระสอบถัดจากนั้นเราจะมาดูว่าที่เหลือ จะเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งตามที่เห็นคือ มันหายไปเยอะอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเทใส่กระสอบก่อนนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ ตอนแรกได้ใส่ไปสิบกิโลครับข้าวยี่สิบกิโลอันนี้คือสิบกิโลครับแรกตอนแรกคือชั่งให้ได้สิบกิโลถัดจากนั้นอันนี้คือที่เหลือจากที่ผมได้กองกองกันไว้นะครับ นี่เลยตามที่เห็นครับจะไม่มีการที่จะมาแกล้งหรือไม่มีการที่จะมาบอกใครว่ามัน มาโกหกกันนะครับอันนี้คือที่เหลือแล้วผมก็ได้ใส่ถัง นะครับ หลังจากที่ตากสองวันวันนี้แดดจัดครับข้าวแห้งแล้วครับผมนะครับเป็นประมาณนี้ นะครับไม่มีปัญหาละนะครับ แล้วก็ได้มาใส่เพื่อที่จะมาดูว่ามันเหลือเท่าไหร่ ตามที่เห็นครับถังนี้คุถังสีขาวเนี่ยตหนักอยู่ที่ประมาณเก้าขีดโดยประมาณเหมือนกันเลยนะครับเป๊ะเลยนะฮะ ตามที่เห็นครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหกกิโล หักถังออกไปก็จะเหลือห้ากิโลนั่นหมายความว่าข้าวยี่สิบกิโลเนี่ย ก็จะเหลือสิบห้ากิโลโดยประมาณ นะครับข้าวนี้เป็นข้าวที่ต้องบอกว่ามัน ความชื้นค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับนี่ครับ ก็จะอยู่ที่ สิบห้ากิโลครับ เป็นข้าวข้าวเปลือกนะครับโอ้หนักครับไม่ไหวผมคงจะต้อง ใช้อีกมือหนึ่งในการที่จะ เทใส่เข้าไปแล้วกันนะครับจากยี่สิบกิโลครับ เบ็ดเสร็จจะเหลืออยู่ที่สิบห้ากิโลเดี๋ยวตอนนี้จะเทใส่ก่อนนะครับเพื่อที่จะชั่งให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับอันนี้คือข้าวที่เมื่อวานที่เราได้ชั่งลงไปนะครับ เอาทีนี้ยกใส่เลยครับเพราะว่าชั่งตรงนี้ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ สิบห้ากิโลนะครับ อันนี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลกว่าๆนะครับ ประมาณสิบห้ากิโลสองขีดโดยประมาณนะครับนี่ครับผลลัพธ์ จากยี่สิบกิโลครับเอามาตากแล้วน้ำหนักจะหายไปอยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลครับ โอเคนะครับถือว่าเยอะพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่า ข้าวจะเหมือนกันหรือเปล่าแต่ละที่ อันนี้เป็นแค่นาหนึ่งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนาที่สองเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับผมสิบกิโลหายไปประมาณห้ากิโลเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบกิโลครับ หายไปประมาณห้ากิโลนั่นหมายความว่าทุกๆสิบกิโลก็จะหายไปประมาณสองกิโลครึ่งโดยประมาณ นะครับผมถ้าโดยเฉลี่ยหนึ่งตัน หนึ่งตันก็จะหายไปประมาณหนึ่งตันคือ หนึ่งพัน กิโลนะครับก็จะหายไปประมาณสัก สองร้อยห้าสิบกิโลโดยประมาณครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่านาที่เหลือจะเป็นอย่างไรแต่นี่เป็นเพียงแค่ นาหนึ่งเท่านั้นครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ